สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้าวันศุกร์นะครับที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้นะครับเราก็นะครับจะตามไปแกะรอยนะครับวิเคราะห์นะครับ ดูนะครับปรากฏการณ์ตลาดนะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับ top สิบ นะครับ วันนี้นะครับเราจะตามไปแกะรอยนะครับวิเคราะห์ราคานะครับ Polkadot นะครับหรือว่า DOT นั่นเองนะครับ เพราะว่ามีเป็นแฟนๆนะครับหลายท่านนะครับ คอมเมนต์มานะครับอยากให้นะครับวิเคราะห์นะครับราคาของ Polkadot นะครับวันนี้ก็จัดให้แล้วนะครับ เช้านี้แล้วก็ในช่วงสุดท้ายครับ อย่าพลาดครับ มาเกาะติดสถานการณ์นะครับ แล้วก็ตามไปแกะรอยนะครับ ราคา Bitcoin นะครับ แล้วก็ปรากฏการณ์นะครับว่านะครับในวันนี้และก็สัปดาห์นี้นะครับ ช่วงปลายสัปดาห์นี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ กับราคา Bitcoin ของเราอย่าพลาดครับ ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับมาคุยกันนะครับ มาทักทายนะครับ แล้วก็ท่านใดครับอยากให้นะครับผมวิเคราะห์นะครับเหรียญตัวไหนครับ หรือว่าประเด็นอะไรที่ร้อนแรงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ถ้าผมจัดคิวให้ได้ก็จะจัดให้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe ครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับด้านขวามือนะครับ เพื่อเพื่อนๆนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปดีๆที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ Bitcoin นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของ fundamental นะครับ ปัจจัยพื้นฐาน และก็ในด้านของ technical analyze นะครับ โอเคครับ เบื้องต้นเข้าไปดูนะครับ top สิบ ก่อนใน Coin Market Cap แบบว่านะครับ สัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็ถึงวันนี้นะครับ มีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ อันดับที่หนึ่งครับ ยังคงเป็น Bitcoin นะครับ ตอนนี้ก็เทรดอยู่ที่ราคา สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบสาม นะครับ เมื่อวานก็ลงไป ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Market Cap อยู่ที่ เก้าร้อยสิบเก้า billion ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็นะครับตกลงไปต่ำกว่า หนึ่ง trillion นิดนึงนะครับ ต้องพยายามติดตัวกลับมาให้ได้นะครับ โอเค อันดับที่สองก็คือ Ethereum นะครับ เทรดอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะครับ ขอโทษครับ เทรดอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ เมื่อวานก็ลงไป สามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ Market Cap อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบจุดหกหนึ่ง billion ยู เอส ดอลลาร์ อันดับที่สามยังคงเป็น Binance Coin นะครับ หรือว่า บี เอ็น บี นะครับ เมื่อวานก็ลงไปที่ สามจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทรดอยู่ที่ราคา สองร้อยสี่สิบสาม นะครับ Market Cap อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดหกแปด billion ยู เอส ดอลลาร์นะครับ อันดับที่สี่นะครับ Tether นะครับ ยู เอส ดี ที นะครับ เมื่อวานก็นะครับ เทรดอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ กลมๆนะครับ Market Cap อยู่ที่ สามสิบ สี่จุดเก้าสี่ billion ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แล้วก็อันดับห้านะครับ Cardano นะครับเมื่อเช้าแวบๆนะครับ <laughs> เห็นขยับขึ้นมาอันดับสี่นิดนึงครับเพราะว่านะครับตรงนี้นะครับราคานะครับหรือว่า Market Cap เนี่ยอยู่ใกล้เคียงกับ Tether มากๆเลยนะครับวันนี้จับตาดูให้ดีนะครับก็ Cardano นะครับเมื่อวานก็ขึ้นมานะครับ หกจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เทรดอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ Market Cap อยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้าห้า นะครับถ้าเราเห็นนะครับเห็นไหมครับ Tether นะอยู่ที่ สามสิบสี่จุดเก้าสี่ ห่างกันนิดเดียวนะครับเมื่อชั่วโมงที่แล้วที่ผมดูนะครับ Cardano ขึ้นอยู่อันดับสี่ไปแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้นี่ในช่วงเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับก็ Tether ครับมาทวงตำแหน่งกลับไปนะครับไม่เป็นไรครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับจับตาดูให้ดีนะเพราะอะไรครับใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ Cardano ลูกชายของผมนะครับกำลังมานะครับกำลังจะร้อนนะครับโปรเจกต์ที่สามนะครับนั่นก็คือ Smart Contract นะครับ Smart Contract กำลังจะออกมานะครับดิวนะครับวันที่หนึ่งมีนาคมนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจับตาดูให้ดีนะครับ Cardano นะครับจะกระแทกแรงแซงไปอยู่อันดับสามได้หรือไม่นะครับอย่าพลาดนะครับโอเคไปอันดับหกกันต่อครับ อันดับหกก็คือนะครับ Polkadot หรือว่า DOT นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปวิเคราะห์แล้วก็ดูราคาด้วยนะครับข้างในนะครับก็คือตอนนี้นะครับเมื่อวานก็ลงไปที่ สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเทรดอยู่ที่ราคา สามสิบสองจุดแปดสอง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ Market Cap อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด billion ยู เอส ดอลลาร์นะครับอันดับเจ็ดครับเป็น เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับเมื่อวานก็ร่วงลงไปที่ สองจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเทรดอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสี่หก นะครับ ยู เอส ดอลลาร์ Market Cap อยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้า billion ยู เอส ดอลลาร์อันดับที่แปดครับเป็น Litecoin ครับ แอล ที ซี นะครับเมื่อวานก็ขึ้นมานะครับ ห้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเทรดอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ยู เอส ดอลลาร์ Market Cap อยู่ที่ สิบสองจุดหกเก้า billion ยู เอส ดอลลาร์อันดับที่เก้าครับเป็น Chainlink นะครับ เมื่อวานก็ลงไปที่ ห้าจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเทรดอยู่ที่ราคา ยี่สิบหกจุดแปดเก้า ยู เอส ดอลลาร์ Market Cap อยู่ที่ สิบจุดเก้าแปด billion ยู เอส ดอลลาร์และอันดับสุดท้ายอันดับที่สิบครับ Bitcoin Cash นะครับเมื่อวานก็ร่วงลงไปที่ หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเทรดอยู่ที่ราคา ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ Market Cap อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดสาม billion ยู เอส ดอลลาร์นะครับ โอเคครับเข้ามาวิเคราะห์ดูราคานะครับ DOT นะครับหรือว่า Polkadot กันนะครับว่าตอนนี้นะครับสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะครับโอเคเราจะไปดูภาพรวมใหญ่ก่อนไปดูใน time frame one day นะครับ one day เป็นไงบ้างครับตอนนี้โอ้โหก็ร่วงลงมาสี่วันติดนะครับย่อลงมานะครับผ่านแนวรับที่หนึ่งนะคือเลเวลหนึ่งที่ราคาค่าเฉลี่ยนะครับเส้น อี เอ็ม เอ เก้านะครับสีเหลืองด้านบนของผมนะครับนะครับนั่นก็คือราคาค่าเฉลี่ยนะครับเก้าวันล่าสุดตอนนี้ก็นะครับเรียกว่าพยายามจะกดตัวนะครับลงไป test แนวรับที่สองนั่นคือเลเวลที่สองคือราคา อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันวันนี้วันศุกร์นะครับแท่งเทียนเนี่ยยังไม่เสร็จนะครับยังปิดไม่เสร็จนะครับเพราะนั้นครับถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อ สองสาม วันที่แล้วเห็นไหมครับ แท่งเทียนนะครับ ดิ่งลงมาย่อลงมาแล้วและไส้เทียนทะลุเลเวลสองไปแล้วแต่ว่าโดนช้อนซื้อนะครับกลับขึ้นไปนะครับเพราะนั้นราคาตอนนี้กำลังจะต่อสู้กันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับอ่ะ อยู่ที่ ราคาเฉลี่ยนะครับเส้น อี เอ็ม เอ เก้า นะครับนั่นก็คือ สามสิบสามจุดแปดสี่ ยู เอส ดอลลาร์นะครับถ้าวันนี้นะครับดีดตัวกลับขึ้นไปแล้วยืนเหนือได้นะครับก็มีโอกาสที่จะกลับไปนะครับ test แนวต้านใหญ่เลยนะครับแนวต้านใหญ่นะครับนั่นก็คือนะครับราคา สี่สิบสองจุดสองแปด นะครับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไป test แล้วก็ดีดตัวนะครับกลับขึ้นไปนะครับเป็นนะครับเทรนขาขึ้นระยะยาวเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าเรียกว่าเป็นการย่อตัวลงมาที่เลเวลหนึ่งและเลเวลสองนะปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นให้มองแบบนี้ครับเพื่อนๆนะครับตราบใดที่สามารถยืนนะครับและต่อสู้อยู่ที่ราคานะครับ สามสิบสามจุดแปดสี่ นะนั่นก็คือเลเวลหนึ่งนะครับก็คือราคาค่าเฉลี่ย เอ เอ็ม เอ ที่เก้านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะก็ให้เพื่อนๆจับตาดูถ้าดีดตัวขึ้นไปหรือว่าปิดเหนือราคานี้ได้เนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีมากๆแปลว่ามีโอกาสที่จะเด้งขึ้นไปนะครับ rebound ขึ้นไปครับ test ราคานะครับ สี่สิบสองจุดสองแปด ซึ่งเป็นนะครับแนวต้านใหญ่นะ สี่สิบสองจุดสองแปด เนี่ยซึ่งก็เป็นจุด new time high นะครับปัจจุบันเนี่ยเพราะนั้น เขาจะต้องทำอะไรครับต้องพยายามนะครับรวบรวมพลังนะครับดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับแล้วก็ไป test นะครับ new time high นะครับอีกครั้งหนึ่งคือ สี่สิบสองจุดสองแปด นะครับแล้วถึงจะมีโอกาสดีดตัวกลับขึ้นไปทำละทำ new time high ใหม่ในอนาคตนะครับโอเคแต่ในทางกลับกันนะครับมาดูครับ ในทางกลับกันครับถ้าย้อนกลับลงมาถ้าย้อนกลับลงมาย่อลงต่ออีกนะครับไป test แนวรับที่สองนั่นก็คือเลเวลสองนะครับคือราคานะครับ ยี่สิบเก้าจุดเก้าสี่ ยู เอส ดอลลาร์นะครับนั่นก็คือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ของเรานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับถ้าทะลุลงไปนะครับเกิดอะไรขึ้นครับนะครับให้เพื่อนๆมองลงไปข้างล่างอีกชั้นหนึ่งเลยครับเลเวลสามนะครับนะครับถ้าทะลุราคาเลเวลสองลงมาเนี่ยนะปุ๊บให้ไปตั้งช้อนรอได้นะครับ ให้ไปตั้งช้อนรอได้ที่เลเวลสามนั่นคือราคาค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ ที่ห้าสิบนะครับราคา ยี่สิบสามจุดหนึ่งสาม ยู เอส ดอลลาร์นะครับนั่นก็จะเป็นแนวรับสุดท้ายนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมองแล้วทรงนี้นะครับมีโอกาสที่จะ sideway นะครับนะครับมีโอกาสที่ sideway นะครับอยู่ในกรอบของเลเวลหนึ่งและเลเวลสองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมมองว่านะครับ ยังไม่ชัดเจนนะครับส่วนตัวผมมองว่ายังไม่ชัดเจนนะครับราคานี้นะครับควรถ้าเป็นผมนะครับส่วนตัวนะครับความเห็นของผมนะจะไปตั้งรอช้อนที่แนวรับที่สองนะครับ กับแนวรับที่สามนะครับซึ่งแนวรับที่สามก็คือยี่สิบสามนะครับ ก็คือ ยี่สิบสามจุดหนึ่งสาม นะครับกลมๆนะครับยี่สิบสามหรือยี่สิบสามเหรียญก็ได้นะครับแล้วก็ไปตั้งรอนะครับที่เลเวลสองนะครับนั่นก็คือ ยี่สิบเก้าจุดเก้าสี่ หรือสามสิบเหรียญก็ได้นะครับกลมๆนะประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัวผมส่วนตัวนะกลยุทธ์ผมนะผมจะไปตั้งรอนะไปช้อนรอที่เลเวลสองกับเลเวลสามเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นราคาที่กำลังวิ่งอยู่เนี่ยเป็น sideway เนี่ยผมจะไม่เข้าซื้อนะครับถ้ายังไม่ confirm นะครับเพื่อนๆนักเรียนรุ่นหนึ่งรุ่นสองนะครับที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับก็นะครับสามารถนะครับทำตามที่ผมนะครับแจ้งมาในคลิปนี้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ตั้งรอแล้วนะครับเลเวลหนึ่งเอ่อเลเวลสองเลเวลสามนะครับก็ตั้งคาไว้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าวิ่งราคานี้เราไม่เข้าซื้อนะครับรอให้ confirm รอสัญญาณจากในห้องเรียนนะครับใคร อยากจะรู้รับอัปเดตราคาก็ทักมานะครับทักถามผมมาได้นะครับในห้องเรียนห้องรุ่นหนึ่งรุ่นสองนะครับโอเคนะครับก็สำหรับ DOT Polkadot นะครับสรุปให้เพื่อนๆประมาณเท่านี้นะครับ อ่ะเรามาดูนะครับตัวพ่อนะครับ Bitcoin ครับวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ครับมาดูใน time frame day one นะครับเมื่อวานนี้นะครับก็พยายามอีกแล้วครับเหมือนเดิมเหมือนที่ผมวิเคราะห์มาสองวันเลยครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับพยายามจะดันนะครับห้าศูนย์แปดศูนย์เจ็ดขึ้นไปครับก็ขึ้นไป test อีกครั้งเป็นครั้งที่สองสำหรับนะครับเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็โดนทุบกลับลงมาเช่นเดิมนะก็เป็นไส้เทียนอย่างที่เราเห็นผมซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับผมวิเคราะห์มาถ้าใครดูคลิปผมมาสองวันนะผมก็วิเคราะห์เหมือนเนี้ยนะครับผมพูดคำไหนคำนั้นนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงครับก็ยังยืนยันเหมือนเดิมเห็นไหมครับไม่ไปไหนครับก็วิ่งอยู่ตรงนี้ครับนะเพราะว่าผมถึงผมถึงสั่งนักเรียนรุ่นหนึ่งรุ่นสองแล้วครับแล้วหลายท่านก็ทราบดีใครเรียนกับผมจะรู้เลยว่าสองวันผ่านสอง สองวันที่ผ่านมานะครับไม่มีการซื้อไม่มีการขายครับเก็บมืออย่างเดียวครับเพราะว่าตลาดยังไม่ทำอะไรต้องรอตลาดให้เขาทำให้เสร็จก่อนนะครับเป็นช่วงนี้เป็นการนะครับรวบรวมพลังแล้วก็รอนะครับปลาวาฬใหญ่จะมาช้อนไหมหรือจะมีสถาบันการเงินต่างๆจะเข้ามาช้อนซื้อไหมหรือจะมีข่าวอะไรที่จะออกมากระทบจะทำให้ตรงนี้นะครับจุดตรงนี้ระเบิดขึ้นมานะเพราะนั้นตรงนี้ก็จะมีการนะครับต่อสู้กันอยู่ในนะครับ เลเวลสองของผมอย่างที่ผมแจ้งไปนั่นคือราคาเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ดนั่นคือ สี่แปดหนึ่งศูนย์เจ็ด เห็นไหมครับวันนี้โชคดีไหมครับวันนี้สัญญาณดีนะครับเพราะว่าอะไรเรายังยืนเหนืออยู่ สี่แปดหนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับเมื่อคืนผมอัปเดตเพื่อนๆในห้องเรียนรุ่นหนึ่งไปสองรุ่นสองไปแล้วเนาะนะครับว่า สัญญาณดีไหมดีนะครับเพราะว่าอะไรครับเราตอนนี้เราทำ high low นะครับยกขึ้นมานะครับยกนะครับเห็นไหมผมขีดให้ดูหนึ่ง สอง สามเห็นไหมยกขึ้นมาสามวันแล้วครับเราสามารถทำ lower high นะครับสามเป็นขั้นบันไดขึ้นมาสามชั้นแล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น สัญญาณที่ดีนะครับอ่ะแล้ววันนี้จะไปยังไงต่อครับวันนี้นะผมก็ ยังดูแล้ววิเคราะห์นะครับเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้น ครับยังส่วนตัวครับยังบอกเพื่อนๆแล้วก็นักเรียนรุ่นหนึ่งสองเหมือนเดิมวันนี้จะเป็นวันที่สามนะครับเป็นวันที่จะต้องเก็บมืออีกครั้งนะครับแล้วก็ ยังมีเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะให้เพื่อนๆจับตาดูดีนะครับเดี๋ยวถ้าใครเป็นนักเรียนรุ่นหนึ่งรุ่นสองผมเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตในห้องนะครับก็คือนะวันนี้จะมี Bitcoin นะครับที่ expire เนี่ยผมจำตัวเลขไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปเอาข้อมูลแบบละเอียดนะครับข้อมูลแบบที่ชัดเจนนะครับก็คือวันนี้จะมี เขาเรียกอะไร option นะครับ Bitcoin option นะที่ expire วันนี้คือวันศุกร์นะครับค่อนข้างเยอะเลยหลาย billion เลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นวันที่เขาเรียกอะไรอาจจะมีการมีราคาอาจจะขยับให้เห็นนะเพราะว่าเวลา Bitcoin นะครับ option expire เนี่ยมันจะมีได้ทั้งสองฝั่งบางคนก็คือเขาอาจจะขายออกมานะครับหรือบางคนอาจจะเก็บไว้นะครับหรือบางคนอาจจะเข้ามาซื้อนะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะมีแรงกระเพื่อมจะมีถ้าเห็นนะครับราคาขยับขึ้นนะครับมี volume เข้ามานะเพราะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะเพราะวันนี้เป็นวันที่นะครับ Bitcoin นะครับมีอ่าเรียกว่าจำนวนค่อนข้างมากเลยนะครับ expire นะครับ option expire นะครับ expiring date today นะครับ due to expire นะเพราะนั้นแต่ผมเอ่อ ยังจำตัวเลขชัดเจนไม่ได้เดี๋ยวผมขอไปดูรายละเอียดไม่อยากจะบอกประกาศตัวเลขไปเดี๋ยวผิดพลาดนะเดี๋ยวผมจะเอา ข้อมูลนะครับแล้วก็ข่าวอันนี้นะครับไปแชร์ให้เพื่อนๆรุ่นหนึ่งรุ่นสองในห้องเรียนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะถ้าคืนนี้นะครับหรือว่าในช่วงตลาดอเมริกาเปิดนะครับจะเห็น volume นะมีราคานะครับก็ก็อาจจะมีนะครับความเชื่อมโยงแล้วก็มีอิทธิพลมาจากนะครับ Bitcoin Option Expiring Date today นะครับโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้มาสรุปให้เพื่อนๆครับ ยังมองอยู่ที่ นะครับ time frame เดิมนะครับก็คือนะครับตราบใดที่เรายังยืนเหนือ สี่แปดหนึ่งศูนย์เจ็ด ได้คือ level สองนะครับเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ของผมนะครับเพราะนั้นเป็นสัญญาณที่ดีไหมดีครับนะครับถ้าปรับตัวขึ้นสูงต่อไปแน่นอนครับเขาต้องพยายามจะดันตัวขึ้นไปนะครับต้องนะครับวันนี้ถ้าเป็นไปได้ต้องทะลุ ห้าศูนย์แปดศูนย์เจ็ด และยืนเหนือปิดเหนือได้จะดีมากๆนะครับวันนี้ต้องปิดให้ได้นะถ้าปิดเหนือนะฟังให้ดีนะครับต้องปิดเหนือ ห้าศูนย์แปดศูนย์เจ็ด จะเป็นสัญญาณที่ดีนะปิดเหนือครับแต่จะขึ้นไปสูงแค่ไหนจะไป test ห้าสองสองศูนย์แปด หรือไม่จะไป test ห้าสามสี่หนึ่งหก หรือไม่เนี่ยไม่เป็นประเด็นนะประเด็นสำคัญที่ต้องปิดเหนือนะครับคือแท่งเทียน day one นะต้องปิดเหนือนะครับห้าศูนย์แปดศูนย์เจ็ด เนี่ยจะเป็นสัญญาณที่ดี นะในทางตรงข้ามนะครับให้ดูแค่นี้ดูแคบๆก่อนนะผมยังไม่ดูไกลนะดูวันต่อวันนะเพราะว่าช่วงนี้มันจะราคามันจะอยู่ sideway มันจะวิ่งอยู่กรอบนี้นะผมจะ new time high ข้างบนเนี่ยนะครับเราจะไม่พูดถึงนะเพราะมันจะเป็นของสัปดาห์หน้านะเราพูดแบบที่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในวันสองวันนี้หรือในช่วง weekend นะเพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆจับตาตรงนี้นะนะครับเพราะฉะนั้นในทางกลับกันนะครับในทางกลับกันในทางข้างล่างถ้าล่ะ ถ้าไม่สามารถทะลุ ห้าศูนย์แปดศูนย์เจ็ด และขึ้นไปยืนเหนือได้จะเป็นอย่างไรถ้าโดนกดต่ำนะครับถ้าย้อนลงมาเรียกว่าทะลุ สี่หกหกศูนย์สองเนี่ยครับเส้นที่ผมตีไว้เนี่ยเป็น channel ของผมเนี่ยทะลุลงไปนะครับและยืนเหนือยืนเหนือไม่ได้เนี่ยเอาง่ายๆถ้าลงมาแตะอีกครั้งเนี่ยก็เป็นสัญญาณไม่ดีละ นะครับถ้าดิ่งกลับลงมาเนี่ยถ้าลงมา test สี่หกหกศูนย์สอง จดเลยนะครับถ้าลงมา test สี่หกหกศูนย์สอง เนี่ยสัญญาณไม่ดีเพราะโอกาสทะลุลงไปสูงนะครับทะลุลงไปทะลุไปไหนครับลงไปหาเลเวลสาม เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของเรานะครับใน time frame day one นั่นก็คือ สี่หนึ่งสี่สามห้า ขยับแล้วนะเปลี่ยนแล้วนะจะไม่เหมือนเมื่อวันจันทร์นะถ้าใครเออจะไม่เหมือนวันอังคารกับวันพุธที่ผมประกาศไปนะเพราะตอนนี้เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ขยับขึ้นมาแล้วนะครับนะครับราคาเฉลี่ยห้าสิบวันล่าสุดขยับขึ้นมาแล้วนะครับเพราะนั้น ใครนะครับที่ มีความเชื่อมั่นศรัทธาในบล็อกเชนและ Bitcoin นะก็สามารถไปตั้งช้อนซื้อที่ราคา สี่หนึ่งสี่สามห้า ได้นะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็พิจารณานะครับใช้ดุลพินิจในองค์ประกอบต่างๆในด้านปัจจัยพื้นฐานต่างๆมาวิเคราะห์มาเปรียบเทียบกับสิ่งที่ผมมาแชร์ให้นะครับเพราะฉะนั้น ใครที่ สามารถบริหารจัดการความเสี่ยงได้นะก็สามารถไปตั้งช้อนตรงที่ สี่หนึ่งสี่สามห้า ได้นะครับรองรับอย่างที่ผมแจ้งมาผมยังยืนยันนอนยันเหมือนเดิมว่านั่นคือแนวรับสุดท้ายนะครับที่เราสามารถช้อนได้เป็นกองสุดท้ายถ้าลงลึกต่ำไปกว่านั้นผมจะไม่ช้อนผมจะบอกนักเรียนนักเรียนรุ่นหนึ่งรุ่นสองทุกท่าน เลิกช้อนเลิกช้อนซื้อโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นถือว่าเป็น discount นะครับครั้งสุดท้ายละถ้านะครับถ้าย้อนกลับลงไปหรือว่าย่อลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเกิดได้ทั้งสองกรณีนะผมบอกได้เลยในส่วนตัวผมมองว่าเป็นไปได้ทั้งสองกรณีนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะดูอาจจะอาจจะดีดตัวกลับขึ้นไปก็ได้นะเพราะวันนี้ Bitcoin Option Expire อาจจะดีดตัวดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับทะลุยืนเหนือ ห้าศูนย์แปดศูนย์เจ็ด ได้ก็เป็นสัญญาณที่ดีแต่ถ้าไม่นะครับ ย้อนกลับลงมาทุบกลับลงมาทะลุ สี่หกหกศูนย์สอง แน่นอนครับนะเป้าหมายจะต้องย่อลงไปที่ สี่หนึ่งสี่สามห้า นะครับค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมวิเคราะห์ให้เพื่อนๆประมาณเท่านี้ก่อนนะครับก็เทรดอย่างนะครับระมัดระวังนะครับมีสตินะครับกฎสามข้อที่ผมสอนเด็กๆรุ่นหนึ่งรุ่นสองของผมนั่นก็คือไม่โลภนะครับไม่กลัวแล้วก็ไม่ประมาทนะครับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกดคอมเมนต์มาคุยกันนะครับแล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ subscribe นะครับกดกระดิ่งด้านขวามือนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ Bitcoin นะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของปัจจัยพื้นฐานนะครับ Fundamental หรือในด้านของ Technical Analysis นะครับ เสาร์อาทิตย์ไม่เจอผมนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้มีสอนนักเรียนรุ่นหนึ่งรุ่นสองห้องใหญ่นะครับแล้วก็วันอาทิตย์จะเป็นวันพักผ่อนนะครับก็จะเจอกับผมอีกทีนะครับเช้าวันจันทร์นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับ Have a lot, have a good weekend นะครับแล้วก็นะครับเทรดอย่างระมัดระวังบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับอย่านะครับโลภแล้วก็อย่ากลัวแล้วก็ไม่ประมาทครับขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ